ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงที่ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำนาจเจริญนะในความรู้สึกของทางท่านสสอำนาจเจริญสมหญิงเนี่ยเป็นยังไงครับท่านสสสมหญิงครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ อพอได้ทราบข่าวนี้เดียนก็ตกใจนะคะเพราะหลวงปู่แสงเป็นที่เคารพศรัทธาของพี่น้องประชาชนอำนาจเจริญและ
อืม
และทั่วไปนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ หลวงปู่แสงท่านมีอายุมากประมาณเกือบร้อยสี่ปีถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ครับ
ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติเป็นพระนักปฏิบัติ ที่ดีและเป็นที่ชื่นชมและเป็นที่เคารพศรัทธา มาโดยตลอด จากข่าวที่มาลงเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายเรื่องจะเท็จจริงอย่างไรต้องมาดูว่าหลวงปู่แสงเองเนี่ยตอนนี้ท่านอายุมากแล้วแล้วท่านเองก็อาพาธ แล้วต้องมียาที่ต้องกินประจำนะคะแล้วก็ในในขณะที่มีการกล่าวในการล่วงละเมิด ที่พี่น้องประชาชนไม่พบท่านเนี่ย เราก็เคยเคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าในเรื่องที่สอบถามจริงแล้วเนี่ยท่านก็มีพระมีผู้ดูแลอยู่แล้วอันนี้เราต้องป้องกันแล้วก็ท่านไม่เคยมีเรื่องเสียหายตอนนี้ท่านด้วยความอายุมาก หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านเจ็บป่วย ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าสิ่งที่ท่านปฏิบัติมาทั้งชีวิตท่าน เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในช่วงนี้นะคะดิฉันเองเนี่ยเป็นสสเนี่ยและก็เป็นรองประธานกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ก็ได้ดูแลเรื่องทางนี้อยู่แล้วแล้วก็ เชื่อมั่นว่า ข่าวที่ออกมาแต่ละข่าวช่วงนี้เป็นการทำลายศาสนาพุทธอยากให้คนที่มาเนี่ยโดยเฉพาะหมอปลาเนี่ยนะคะ บางครั้งต้องมีการสอบถามบ้างต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าท่านไม่ใช่พระอายุยังน้อยไม่ใช่ว่าวันษาท่านก็เยอะและอายุท่านก็มากถึงร้อยปี ในบางครั้งก็ควรจะมี ทางให้ทางจังหวัด ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือสำนักพุทธเนี่ย ได้มีการสอบถามพูดคุยก่อนนะคะอันนั้นอาจจะ เหตุที่เกิดถึงจะมีคลิปแต่เราก็ยังเชื่อมั่นจะมีผลประโยชน์อะไรเราไม่รู้นะคะเพราะทราบว่าในบัญชีท่านก็ยังมีเงินเยอะนะคะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทำไมพระลูกวัดอยู่เยอะแยะทำไมต้องปล่อยให้ไปทำอย่างนั้น นะคะผู้ดูแลท่านก็มีอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ไหนทำไมไม่ประปกท่านไม่ประปกป้องท่านพี่น้องอำนาจเจริญได้ฟังเรื่องนี้แล้วเราคนพุทธเรามีความเสียใจและมีความสะเทือนใจมากอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้อย่าแชร์เรื่องนี้ออกไปให้มารับฟังข้อเท็จจริง หลวงปู่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดให้ความเห็นใจเราด้วยช่วงนี้ศาสนานี่ถูกลุกลานทุกอย่างแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วพี่มาแล้วพี่ท่านผู้บริหารทั้งหลายดักอยู่หมดเลย
อืม
บ่มีบ่มีสิทธิ์จะเข้ามาในจุด
เอาไว้เราประตูเนี่ยนะ
นะเพราะเป็นเป็นเขตของวัดเป็นสิทธิ์ของวัดอยู่แล้ว
ไม่เป็นสิทธิ์ของวัดแต่วัดก็เป็นที่ของประชาชน
เออ
เออเราต้องปกป้องท่านอ่ะ
ตัวผู้ว่าเนี่ยเพิ่นอยากให้อยู่อย่างเงียบเพิ่นสั่งผมมา
อืม
ให้หลวงปู่อยู่อย่างเงียบ
หลวงปู่อยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่อะไร
อ่าเสร็จแล้ว เฮาแต่ว่าเฮาเฮาเฮาให้ไว้ผู้บ่ให้คนอื่น
ท่านก็ต้องไปหาท่านผู้ว่าแล้ว จริง
เข้ามาในบริเวณวัดโดยเอาผมกำนันพยาบาล
จ้าจ้า
สกัดไว้ที่ประตู
เออ
เพราะเข้าใจบ่ครับส่วนส่วนที่นี้
ใช่เข้าใจแล้ว
มีวันที่มีเวลาเหมือนกล้องวงจรปิดไม่ใช่กล้องโทรศัพท์
เท่านั้น ที่จะอนุญาตให้ใครเข้าใครออกใครอยากกราบอยากอะไรก็อยู่ที่ที่พระพี่เลี้ยง
ถ้างั้นอยากอยากกราบพระอาจารย์นะ
มาไม่มาแถวนี้จากใกล้จากไกลพระพระที่อยู่ใกล้หลวงปู่นี่ท่านท่านทราบหมด ทราบหมดว่าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาใครเป็นฝ่ายตรงข้ามท่านจะพิจารณาคัดเลือกเข้ามาเอง เขาจะมีเบอร์โทรมีอะไรไปเปิดประตูเองแต่แต่ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านผมเนี่ยจะดูแลคนส่วนอื่นซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร
พระอาจารย์อยู่นี่ไหมคะ
นักข่าวกลุ่มไหนที่มาแล้วจะมาสร้างปัญหาให้หลวงปู่ก็แค่นั้นเองครับเพราะผมจะดูในจุดนี้ถ้ากำนัน
อยู่ อยู่หลวงปู่ตลอดเวลา อยู่
ไม่ได้มีอะไรก็มาพูดคุยเห็นหน้าค่าตาว่าในอำเภอมาไม่ใช่ว่า
มันไม่มีหลวงปู่ท่านก็อาพาธ อยู่ตั้งท่านอายุร้อยกว่าปีเลยแล้วทำไมต้องมาทำลายศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นคนที่พวกเรานับถือ เป็นถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเราเลยมีหน้ามีตา แล้วท่านปฏิบัติดีมาตลอดชีวิตของท่าน
ออกมาออกมา
แล้วเมื่อเราถูกแบบนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเรารับไม่ได้
ออกมา
แต่วิธีการปกป้องเรามันอาจจะไม่มีหลายวิธีการอย่างผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองคือผู้ว่าท่านในอำเภอมา ตอนนี้ให้เรานิ่งแต่การนิ่งต้องมีการถาม